คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณโคตรเก่งโคตรเทพขึ้น โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว ก็สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมมือถือหรือเกม FC Mobile นะครับขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop นะครับราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านเปิดมานานนะเครดิตเยอะอย่าลืมนะครับร้าน CookieLand Shop ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับวันนี้นะครับพี่บังจะมาจัดนะครับ tierlist นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ดีที่สุดที่พี่บังคัดมาแล้วนะครับทุกตัวนะครับเล่นได้จริงนะครับแล้วคัดให้ตามงบเลยนะครับตั้งแต่ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม สองร้อย เอ็ม หรือ สามร้อย เอ็ม บวกบวกกันเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าที่ผมคัดมาทั้งหมดนะครับทุกตัวนะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับ speed หนึ่งร้อยขึ้นทุกตัวครับเพื่อเอามาวิ่งทันนะครับปีกใน patch ปัจจุบันได้เลยครับถ้ากลัววิ่งไม่ทันนะครับซื้อที่เม็ดส้มเลยบางตัวที่ซื้อเม็ดส้มแล้วคุ้มนะครับผมจะอธิบายทีหลังด้วยว่าตัวไหนซื้อเม็ดส้มแล้วคุ้มครับไม่ได้แพงเกินจนเกินไปนะอ่าอธิบายกันแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะอ่าเราไปงบแรกกันก่อนเลยนะครับอ่ะงบไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับนี่ไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม บวกลบแล้วกันครับเนี่ย เป็นเดวี่เลยครับตัวนี้นะ stat bug มากเลยนะใน เก้าสิบสี่ครับเนี่ยครับเห็นไหม speed ร้อยสาม ร้อยสามนะครับเท้าห้าสี่เท้าดีมากครับความแข็งแกร่งพอมีครับเนี่ยแปดสิบ แปดสิบถือว่าแจ๋วแล้วครับอ่าสำหรับแบ็คนะครับเพราะมันอัพโลอัพอะไรก็ได้ก็ได้อ่าร่างกายเพิ่มมาด้วยนะครับแล้วแต่คนจะอัพเนาะแล้วแต่สายคนที่ชนชอบเลย ก็ อัตรานะจะเป็นสูงกลางนะครับอ่า work rate เป็นสูงกลางครับปกติครับ ก็เล่นได้ครับต่อไปนะครับเป็นเตโอเลย เตโอร่างนี้นี่ถือว่าเร็วนะครับสำหรับตัว โอ วี อาร์ ให้เก้าสิบสี่นะครับร้อยสองนะครับดูความแข็งแกร่งซะก่อนครับแปดสิบเจ็ดนะชนได้หมดนะครับส่งบอลพอได้ครับตัวนี้จะเตโอทุกร่างนะครับจะด้อยเรื่องส่งบอลกว่าตัว โอ วี อาร์ เดียวกันนะครับเป็นเป็นเป็นปกติครับมันจะได้เรื่องร่างกายกับไอ้นี่ไงกับ speed ไงครับ work rate สูงกลางปกติครับต่อไปกันเร็วๆเลยนะครับไปถึงแบ็คขวากันบ้างครับเมื่อกี้แบ็คซ้ายไปสองตัวแล้วนะเป็นฟิล์มปงร่างนี้ครับ เร็วครับโอ้โห speed ร้อยสามครับแต่จะด้อยเรื่องนี้นะจะด้อยเรื่องร่างกายเห็นไหมครับมันไม่ถึงแปดสิบนะครับอัพโลเสริมได้นะผมแนะนำให้ตัวนี้อัพเล่นอัพโลนะครับเผลอๆเล่นเม็ดเม็ดส้มไปเลยก็ได้ครับมันก็จะได้แบบ ชดเชยขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้คือเน้นเน้นดักบอลนะครับเน้นวิ่งทันแล้วดักบอลนะฟิล์มปงตัวนี้ครับยังน่าเล่นอยู่นะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเตโอตัวนี้ก็อยู่ในงบไหมเดี๋ยวผมดูนะครับขออนุญาตดูเม็ดแดงนะครับ ไอตัวนี้ไม่อยู่ในงบแล้วครับไอตัวนี้ต้องไปอยู่ตรงนี้ละอ่ะ จะเป็นเตโอนะครับ ล่างเก้าสิบห้านะอ่ะเม็ดแดงนะครับตัวนี้ก็จะอัปเกรดมาจากไอ้การ์ดแดงนะครับการ์ดก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้เรื่องความแข็งแกร่งเพิ่มมาอีก speed ก็เพิ่มมาอีกนะครับ work rate เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเตโอเก่งทุกร่างผมบอกเลยที่คัดมานะไม่ต้องพูดอะไรมากครับมันจะอัพแค่ความแข็งแกร่งและความเร็วเท่านั้นเลยครับแล้วก็มีส่งบ้างแบบชดเชยขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ โรเบโตคาร์ลอส อ่ะตัวนี้ก็ไม่เกิน ร้อย เอ็ม นะครับให้ดูนะครับเนี่ยประมาณบวกลบไม่เกิน สิบ เอ็ม ครับประมาณนี้ถ้าเกินไป ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยผมให้เป็นงบ สองร้อย เลยนะ ตัวนี้เห็นไหมครับก็ speed ก็จะไม่หนีกับเตโอมากนะ แล้วก็ได้ความแข็งแกร่งแข็งก็เตโอนะครับเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับโรเบโตคาร์ลอสแข็งก็เตโอนะครับจะด้อยเรื่องเท้าอย่างเดียวแต่มันเปิดบอลนะครับนะแบ็คมันเอาไว้เปิดบอลอยู่แล้วครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงๆครับวิ่งยับครับแล้วก็พลังงานผมให้ สี่จุดห้า ดาวทุกตัวนะครับที่ผมเอามาครับไม่มีพลังงานต่ำสี่ดาวมันไม่เอานะครับต้องวิ่งในทั้งเกมครับ สี่จุดห้า นี่ก็แทบจะไม่ทั้งเกมแล้วนะถ้าสี่ดาวนี่แย่ครับผมเลยเอา สี่จุดห้า มานะ ก็เตโอครับอีกร่างนะอันนี้ร่างเก้าสิบหกนะครับ ก็จะอยู่ในงบ ร้อย เอ็ม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นะครับ ที่ผมบอกอะ่ะมันจะอัปเกรดความเร็วกับความแข็งแกร่งมาครับแล้วก็ชดเชยเรื่องเรื่องส่งเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับเห็นไหม work rate จะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ต่อต่อไปครับ อาร์ลอสอาเบโตนะครับก็จะน่าจะอยู่ใน ร้อย เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คราคาก่อนตัวนี้ก็น่าเล่นครับ เนี่ยครับก็จะอยู่ใน ร้อย เอ็ม นะครับแต่ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเม็ดส้มนะอันนี้อธิบายก่อนตัวนี้ไปคุ้มราคาที่เม็ดส้มครับเพราะทำไมครับผมกดราคาให้ดูครับ ต่างกัน สามสิบ เอ็ม เองมั้งเนี่ยเห็นไหม คือตัวนี้ speed มันเก้าสิบเก้ามันก็ไม่ต่างจากร้อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมจะคัดมาร้อยนะเพราะมันเลขสวยด้วยอ่ะแล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้แข็งแกร่งเห็นไหม พลังงาน สี่จุดห้า ดาวครับ work rate สูงกลางครับถ้าถ้าคุณเล่นเม็ดส้มอ่ะเพิ่มเงินไปนิดเดียวอ่ะโอ้วิ่งบ้าหลังผมบอกเลยวิ่งนำไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่ speed สูงกว่าเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมันเลยแนะนำไปซื้อเม็ดส้มดีกว่ามันเพิ่มนิดเดียวเองครับเนี่ยมันอยู่ไม่เกินร้อยแต่เพิ่มเม็ดส้มก็อ่ะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับไม่เกินนี้แน่นอนครับนะ เออต่อไปวอลเกอร์นะครับน่าจะอยู่ในนี้ไหมอยู่ในร้อย เอ็ม ไหมครับ ผมดูก่อนราคามันเปลี่ยนตลอดนะครับ นี่อยู่ในอยู่ในร้อยยี่สิบละอ่ะผมให้เลื่อนไปอยู่ข้างบนเลยครับอ่ะเนี่ยแต่จะจะอยู่ในนี้ก็ได้นะแต่ผมให้อยู่ข้างบนละกันครับนะเป็นแบ็คขวานะครับเป็นวอลเกอร์นะวอลเกอร์ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเหมือนเตโอที่อยู่แบ็คขวา เหมือนกันเลยส่งบอลค่อนข้างด้อยเห็นไหมเปิดบอลมันก็ไม่ได้เวอร์นะครับเส้นโค้งก็ไม่ค่อยดีนะครับจะได้ความแข็งแกร่งกับฝีเท้านะครับที่เร็วนะแล้วก็จะเป็นแนวจะเป็นแนวสูงสูงนะครับอันนี้วิ่งแบบวิ่งยับครับขึ้นลงนะ วอลเกอร์ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสูงสูงนะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับไตโอไตโออยู่แบ็คขวาครับตัวเนี้ยมันก็อยู่ก้ำกึ่งระหว่าง ร้อย เอ็ม กับ สองร้อย เอ็ม เนี่ยผมให้เกินมันเกินไป ยี่สิบ เอ็ม ครับ แล้วก็ลูกรักผมนะ คาวาเนียตัวนี้น่าจะไม่เกิน ร้อย เอ็ม ครับตัวนี้เหมือนวอลเกอร์ที่ราคาถูกครับนี่นี่เห็นไหมไม่ถึง ร้อย เอ็ม นะครับ เห็นไหมมันเหมือนวอลเกอร์ที่ราคาถูกนะครับเห็นไหม speed มากกว่าวอลเกอร์อีกครับดูความแข็งแกร่งซะก่อนครับเนี่ยพอๆกันเลยครับ เห็นไหมมันจะด้อยเรื่องเท้านะแต่แต่มันเล่นได้นะครับ เนี่ยแล้วเปิดบอลค่อนข้างดีครับดูดิเปิดบอลร้อยหกนะครับเส้นโค้งเก้าสามน่ะ เนี่ยเพราะว่าแบ็คอะมันมันเปิดเท้าที่ถนัดอยู่แล้วครับเนี่ยสูงกลางครับปกตินะเออ ตัวนี้คุ้มราคาครับอันนี้ตัว bug เลยผมบอกเลยเก้าเจ็ดในตัว bug ก็เตโอล่างนี้นะครับน่าจะน่าจะอยู่ร้อยไม่เกิน สองร้อย เอ็ม นะครับล่างเก้าเจ็ดนะครับ ผมไปดูให้นะครับเฮ้ยมันอยู่ในร้อยได้อยู่นะเออตัวนี้ตัวนี้คุ้มนะครับถ้าจะเอาตัวนี้นะมีเงินอีกหน่อยมาเอาตัวนี้ได้ครับเกินเกินนิดนิดหน่อยหน่อยนะ ตัวนี้ก็ ก็เนี่ยครับโอ้โห speed ก็ up มาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยจากล่างแรกๆนะ เออ สูงกลางครับ ตรงนี้เป็น work rate สูงกลางนะครับ ก็ stat ก็จะประมาณนี้แหละ ผมเปิดให้ดูไวๆแล้วเพราะเตโอมันเก่งอยู่แล้วครับ มันจะอัพตามที่ผมบอกอะหลักๆ มันจะอัพ speed และความแข็งแกร่ง แล้วก็ชดเชยค่ายิงขึ้นมาทีละร่างครับ ทีละนิดทีละนิดนะ อืม แล้วก็ฟิมปงนะครับ ฟิมปงนะครับ แบ็คขวานะครับ เกินไหมอ้าวเกินครับ เกินครับให้ขึ้นให้ขึ้นไป แบ็คขวา ฟิมปงไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เร็ว เร็วครับ เป็นแบ็คขวาที่เร็วมากครับ เนี่ย เห็นไหมแต่ความแข็งแกร่งเห็นไหมชดเชยขึ้นมาแล้วครับร่างนี้น่าเล่นแล้วนะแปดสิบสี่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเกินแปดสิบน่าเล่นแล้วนะครับถ้ากลัวเบียดไม่มันพอนะครับอัพโลเลยครับอัพโลด้วยความเร็วเหมือนกันนะครับ work rate เป็นสูงกลางครับสายบุกนะสูงกลางนี่ปกติก็บุกรับได้ปกตินะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นสูงกลางนะมันไม่ต้องจำเป็นต้องสูงสูงนะครับ ตัวต่อไปนะครับคาฟูนะคาฟูก็น่าจะเกินเหมือนกันนะอ่ะขึ้นไปเลยดูราคาก่อนนะอุ้ยไม่เกินครับโอ้โหมันเห็นไหมราคาตั้งต้นมันพอกันนะแต่เวแต่แบบอ่าราคาเม็ดแดงมันจะไม่เท่ากันเนี่ยเห็นไหมบางตัวมันมันจี๊ดจ๊าดนะครับมันก็ราคาเม็ดแดงมันก็จะไม่ค่อยตกนะครับคาฟูก็เนี่ยครับความเร็วก็เกินก็ถึงหนึ่งร้อยนะผมเอาเข้ามาแล้วก็ค่าแข็งแกร่งต้องได้ด้วยเห็นไหมแล้วก็เปิดบอลโหดด้วยครับแต่เส้นโค้งอาจจะไม่ค่อยดีนะครับส่งแบบเส้นโค้งอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ work rate เป็นสูงกลางครับตัวนี้เล่นได้ครับตัว pass นะอันนี้เป็นตัว pass ราคาเล่นได้ครับแล้วก็มาถึงที่วอลเกอร์นะครับตัวนี้ต้องสองร้อยแน่นอนครับเพราะราคาตั้งต้นค่อนข้างสูงนะครับขึ้นมาแปดสิบแล้วอะตัวนี้นะครับเนี่ยไม่เกิน สองร้อยเอ็ม นะเม็ดแดงนะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเตโอแบ็คขวาครับย้ำอีกทีก็เตโอแบ็คขวาครับเร็วแข็งเบียดยับครับสูง work rate สูงสูงเหมือนเดิมครับอ่าวอลเกอร์สำหรับร่างนี้โหดครับพวกนี้คือไอ้พวกเนี้ยเล่นเม็ดแดงได้สบายครับไอ้พวก สองร้อย เอ็ม นะ speed มันเริ่มสูงมากๆแล้วครับถ้าไม่มีงบเยอะเล่นเม็ดแดงไม่อยาก train เยอะเล่นเม็ดแดงได้สบายครับแต่บางบางทีไอ้พวกอย่างเงี้ยถูกๆเงี้ยถูกๆประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกแบบแปดสิบ เจ็ดสิบ เอ็ม อะขยับอีกทีไปเล่นเม็ดส้มสุดกว่าเยอะผมบอกให้บางตัวนะครับถ้าผมแนะนำจริงๆไปเล่นเม็ดส้มอะสุดกว่าเยอะจริงๆนะครับอย่างเตโอเตโอล่างนี้ก็ผมไปเล่นเม็ดส้มได้นะเอาจริงๆอะแต่ผมก็ไม่ได้ให้อยากให้ไปเม็ดส้มขนาดนั้นนะครับถ้างั้นผมจะน่าจะลากขึ้นไปข้างบนนะอะตัวต่อไปนะครับเป็นเตโอล่างนี้นะครับโอ้โหโหดมากผมใช้มาก่อนนะครับเตโอล่างนี้ยังเป็น work rate สูงกลางอยู่นะอ่า speed ร้อยเจ็ดครับโอ้โหดูความแข็งแกร่งดิเก้าสิบเอ็ดอะโอ้ไอ้ร่างนี้ที่เบียดยับแล้วเปิดบอลร้อยแล้วนะครับเปิดบอลชดเชยมาแล้วนะครับเนี่ยร่างนี้น่าเล่นมากถ้าสายบุกนะครับเนี่ยหน้านี้ร่างนี้นี่สุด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 ยอดครับแล้วก็มาถึงแบ็กซ้ายอีกตัวนะแบ็กซ้ายอีกตัวนี่ยูมาโดนะยูมาโดนะครับจะจะมีความเร็วใกล้เคียงเตโอนะครับคือไม่หนีกันมากแต่ร่างกายจะด้อยกว่าพอสมควรแต่กิมาโดจะเด่นเรื่องอะไรครับจะเด่นเรื่องส่งครับเห็นไหมเปิดบอลร้อยแต่เส้นโค้งเก้าสิบห้าแล้วก็ส่งลูกใกล้เนี่ยร้อยนึงเลยเห็นไหมกิมาโดจะคล้ายๆเตโอที่ด้อยกว่าในเรื่องร่างกายและ speed แต่จะได้เรื่องส่งบอลครับแล้ว work rate จะเหมือนกันนะในร่างนี้นะเออกิมาโดนะถ้าใครอยากเล่นเปิดบอลนะผมแนะนำกิมาโดมากกว่าเตโอนะครับแล้วก็ฟิมปงนะไม่น่าเกินสองร้อยนะครับร่างนี้ เกินไหมขอดูหน่อย ไม่เกินครับ แบ็คขวาตัวก็ตัวจบตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ speed ร้อยเจ็ดนะครับ แล้วก็ร่างกายชดเชยขึ้นมาเยอะแล้วครับ เป็นเป็นแปดสิบห้านะครับ ทั้งทั้งเร็วและแข็งแล้วนะครับ คือเทียบกับเตโอร่างพวกนี้ได้เลยครับ ไปอยู่แบ็คขวานะครับ เนี่ยเห็นไหม เก่งครับ work rate เป็นสูงกลางเหมือนเดิมนะ ยังไม่มี work rate เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ ตัวปะตัวต่อไปนะครับ ดุมฟรีนะ ดุมฟรีนะ แบ็คขวานะครับ ตัวนี้เป็นแบ็คขวานะครับ ส่องให้ดูนะครับ ดุมฟรีนะครับ speed หนึ่งร้อยนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับหนึ่งร้อยเลยเห็นปะ ตัวนี้นี่คือตัวเบียดโดยแท้เลยนะครับ เนี่ยดูดูร่างกายครับเนี่ยครับความแข็งแกร่งร้อยหนึ่งนะครับสูงสุดแล้วนะครับ ในแบ็คขวาน่ะ น่าจะสูงสุดแล้วนะครับ ในตอนนี้แล้ว speed ก็มีด้วยนะ ต่อให้ต้นมันจะนิดมันจะอืดๆนิดนึงนะครับ แต่ปลายค่อนข้างดีนะ แต่โดยรวมก็คือร้อยหนึ่งนะ แล้วก็ work rate เป็นสูงสูงนะครับ พลังงานห้าดาวได้วิ่งยับครับ วิ่งเบียดยับเลย แต่ถ้าตัวนี้จะด้อยเรื่องบอลส่งบอลนิดนึงนะครับ ส่งบอลใกล้พอได้ครับเปิดบอลพอได้ครับ แต่จะไม่ค่อยโค้งเข้าหัวเท่าไหร่นะครับ ก็จะด้อยๆหน่อยนะครับ ได้อย่างเสียอย่างนะ เออ ก็ตัว สองร้อยเอ็ม อีก อีกตัวนะครับ ก็คือซัมบอลต้านะครับ เนี่ยครับ speed หนึ่งร้อยนะครับ แต่เท้าห้าห้าเห็นไหมโอ้เท้าสวยครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ ที่เป็นเท้าห้าห้าที่เป็นแบ็คนะครับ แบ็คซ้ายจะมีเมนดี้กับซัมบอลต้าเนี่ยนะครับ ที่เป็นห้าห้านะ มี skill นี่ด้วยเน้น tackle นะครับ ปกติอ่ะอ่าแบ็คมันไม่ค่อยมี skill tackle อะไรพวกนี้หรอกครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นเปิดบอลเลี้ยงเร็วอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่ค่อยสนใจครับแบ็คผมว่าไม่ไม่ค่อยสนใจ skill มากนะ เราเล่นด้วยมือเราอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นแบ็คอ่ะ เนี่ยครับมี speed นะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยโอ้โหเกือบเท่าดุมฟี่นะ แล้วก็ speed โอ้โหค่อนข้างดีครับเนี่ยเหมือนดุมฟี่ที่เป็นแบบว่าอ่าที่เป็นสองเท้านะ work rate สูงกลางนะครับ อันนี้ work rate ไม่เหมือนกันละแล้วอยู่คนละฝั่งโทษทีครับมันอยู่คนละฝั่งด้วย <laughs> ก็อาร์ลอสอาเบโตนะครับ ตัวนี้น่าจะขึ้น สองร้อยเอ็ม บวกละ น่าจะเกินไปแล้วครับ อุ้ยยังอยู่ใน สองร้อยเอ็ม ได้อยู่นะเนี่ย อยู่ได้อยู่ครับ อ่ะผมเอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน อ่ะตัวนี้ข้างหน้า ก็ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก อัปเกรดมาเยอะพอสมควรครับ ตอนอ่ากับตอนจากล่างก่อนนะครับ ล่างก่อนเป็น เก้าสิบหก ใช่ไหมล่างนี้เป็น เก้าสิบเก้า speed ได้เพิ่มมาเยอะเลยครับร้อย speed ต้นร้อยสี่นะปลายร้อยสามนะดูโคตรดูความแข็งครับ ดูความแข็งอะโคตรแข็งอะตัวเล็กนะแต่โคตรแข็งอะความเด่นคือโคตรแข็งครับ แล้วก็ balance ดีครับเนี่ยสมดุลดีครับปฏิกิริยาความว่องไวนะครับโอ้โหสุดนะ work rate เป็นสูงสูงด้วยวิ่งยับครับตัวนี้ แต่ สี่จุดห้า ดาวแล้วมันเป็นวิ่งสูงเป็นสูงสูงนี่อาจจะหมดไวหน่อยนะเออมัน สี่จุดห้า ดาวมันสูงสูงด้วย แล้วก็เท้าเป็น ห้าสาม แต่มันมีเลี่ยงเท้าไม่ถนัดก็เหมือน ห้าหนึ่งอะครับ อืมมันมันเตะยังไงมันก็น่าจะใช้แต่เท้าที่ถนัดนะ แล้วก็มาถึงอีกตัวนะครับ ตัวนี้น่าจะการันตีแล้วครับว่าเกิน สองร้อยเอ็ม นะครับเตโอตัวท็อปนะครับ เนี่ยครับเกินมานิดนึงนะครับเอาเป็นเอาเป็นสองเอาเป็นสามร้อยไปเลยนะ ก็โอ้โห speed สูงมากครับ มีใครสูงมากกว่านี้ไหมครับแบ็กซ้ายนะเออเดี๋ยวรอดูนะครับมีใครสูงมากกว่านี้ไหมครับ โอ้พลังงานห้าดาวครับตัวนี้สุดมากครับตัวจบได้เลยนะทางซ้ายเอาจริง เนี่ยครับโอ้โหเปิดบอลก็ก็ร้อยนึงแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมมันมันมันเพิ่มมานะครับแต่เส้นโค้งเหมือนจะลดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเส้นโค้งลดลงไปนะครับเนี่ยเออเหมือนแบบเป็นแนวเกมรับมากขึ้นนะครับเนี่ยความแข็งแกร่งก็พอๆเดิมนะได้ speed เพิ่มมานะครับแล้วก็ส่งบอลค่อนข้างแย่ลงนะครับแล้วก็ตั้งรับเพิ่มที่เพิ่มขึ้นมานะแล้ว work rate เปลี่ยนครับตัวนี้เป็นกลางสูงนะครับมันจะไม่เหมาะกับเกมบุกเท่าไหร่นะครับใครที่อยากบุกยับนะครับไปซื้อร่างเก้าสิบแปดเม็ดเม็ดส้มดีกว่าเอาจริง ไม่ก็ลองเล่นตัวอื่นดูครับลองไปดูตัวอื่นนะพอ work rate ผมว่าไม่ค่อยชอบครับไตโอต้องบุกยับไปเลยนะ ไม่ก็เล่นกิมาโดก็ได้ครับเนี่ยกิมาโดตัวนี้นะไปเลย แต่น่าจะถูกกว่าปะ กิมาโดพี่แกถูกกว่านะครับเนี่ยเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวมันบังนะ กิมาโดนะครับ speed ร้อยสามตัวนี้ พลังงานห้าดาวครับพลังงานสวยมากเลยกิมาโดชอบมากเลยครับติดถ้าถ้าร่างกายขึ้นไปสักเก้าสิบนะโอ้โหโหดมากครับ ไตโอชิดซ้ายเลยนะถ้าถ้าไล่ร่างกายเก้าสิบแต่มันก็ใกล้เคียงมากแล้วครับ เนี่ยส่งบอลโคตรโหดนะเปิดบอลกับเส้นโค้งเนี่ยโหเข้าหัวเปิดหม่งตึงๆเลยนะตัวนี้ work rate เป็นสูงกลางนะครับค่อนข้างสวยนะเนี่ยพลังงานก็สวยตัวนี้แนะนำให้เล่นครับใครอยากเล่นเปิดบอลส่งบอลสวยๆนะครับ manager ส่งบอลแม่นมากครับไตโอส่งบอลชอบออกครับค่าส่งบอลมันด้อยครับ เอามาถึงแบ็คขวาอีกตัวนะครับตัวนี้ก็ไม่เกินนะตัวนี้ก็ไม่เกิน สองร้อยเอ็ม นะครับเนี่ย แบ็คขวานะครับคาวาฮาวนะ คาวาฮาวตัวนี้ผมเคยใช้ครับตัวนี้ก็ถามว่าเร็วไหมมันก็ร้อยนึงครับมาตรฐานที่ผมในใจผมตอนนี้คือมาตรฐานร้อยนึงเล่นทันครับวิ่งพอทันอยู่ครับ สำหรับอ่าเม็ดเม็ดแดงนะแต่ถ้าไม่ต้มโห ทันสบายครับพวกพวกพวก speed หนึ่งร้อยเริ่มต้นให้นะครับ แล้วก็ร่างกายพอมีครับแล้วก็มันจะเด่นเรื่องส่งบอลเห็นไหมครับเนี่ยส่งลูกใกล้เก้าสี่แล้วก็เปิดบอลร้อยบวกนะครับมันพอเล่นได้ครับตัวนี้มันก็ไม่ค่อยสม โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะมันเหมือนมามาเป็นเก้าสิบเก้าตอนตอนนั้นตัวเดียวไงครับมันก็ต้องเล่นไปเนาะถ้าเทียบกับเก้าสิบเก้าตัวอื่นนะครับที่มามาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างเฟี้ยวกว่าแล้วก็ work rate เป็นกลางๆก็พอเล่นได้ครับตัวนี้ speed มันมีครับร่างกายมันมีผมเลยเอาเข้าเอาเข้ามานะเพราะว่าแบ็คขวาไม่ค่อยมีตัวถ้ามีตัวก็คือราคาเก้ากระโดดเลยครับตัวนี้ไม่เกิน สองร้อยเอ็ม ใช่ไหมเนี่ยอ่ะแบ็คขวาอีกตัวนะครับ นี่ตัวนี้เกินครับเนี่ยเห็นไหม ราคาตั้งต้นพอกันนะครับดูดูแล้วดูราคาเม็ดแดงครับเนี่ย ต่างกัน เจ็ดสิบแปดสิบ เอ็ม อ่ะ เห็นไหม แบ็คขวาเหมือนกันนะครับ โหแล้วดูดิ ไม่ด้อยเลยนะครับไม่ด้อยกว่าเลยนะโอ้โหดู เปิดบอลอาจจะด้อยกว่านิดนึงนะตัวนี้นะครับวอลเกอร์นะเปิดบอลแต่ speed นะคนละเรื่องเลยครับกับคาวาฮาวนะตัวนี้เม็ดแดงนะเผลอๆสูสีกับคาวาฮาวเม็ดส้มด้วยซ้ำนะโอ้โหแล้วดูความร่างกายครับนี่เบียดยับเลยนะ เปิดบอลอาจจะดูด้อยๆกว่านิดๆหน่อยๆครับไม่ไม่ค่อยต่างครับเนี่ย work rate สูงสูงครับวิ่งทั้งเกมครับพลังงาน สี่จุดห้า ดาวครับ โหดครับอันนี้โหดอยู่ ตัวจบแบ็คขวาได้เลยนะครับ ตัวแล้วก็มีตัวจบกว่าครับ อันนี้เกินไปแล้วนะ อันนี้งบมันน่าจะเกินสามร้อยนะครับ แต่ไม่มีให้ใส่ช่องแล้วนะครับนะ ตัวนี้ครับคาร์ลอสเบโต้นะ ตัวนี้เกินสามร้อยแน่นอนน่าจะสามร้อยกว่าครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เท้าสี่ห้านะครับ แต่มี skill อ่าเลี้ยงเลี้ยงเท้าไม่ถนัดนะก็เหมือนห้าหนึ่งครับ แต่แบ็คไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ speed มีครับโอ้โหความแข็งแกร่งโหดมากครับ พอๆกับวอลเกอร์ครับโอ้โห speed ก็พอกันครับ เออ work rate สูงกลางครับ ตัวนี้ก็เหมือนวอลเกอร์แต่ได้ดัน โอ วี อาร์ นะครับ สไตล์เดียวกันครับจะส่งบอลก็จะได้ดีกว่าอีกนิดนึงนะครับเนี่ยเรื่องเปิดบอลอาจจะได้ดีกว่านิดหน่อยครับ ที่เหลือผมให้พอกันนะ แล้ว work rate ไม่เหมือนกันครับวอลเกอร์จะวิ่งวิ่งขึ้นลงลงต่ำขึ้นสูงนะครับ อันนี้จะลงมารับกลางสนามแล้วก็วิ่งมาดักทันอยู่ครับ แล้วก็ขึ้นสูงครับ เป็นสายบุกนะอ่าคาร์ลอสเบโต้เป็นสายบุก แล้วก็มาถึงแบ็กซ้ายนะครับ จะหมดละ คูคูเรย่านะครับ ถ้าคูคูเรย่าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ ใช่ไหม เกินครับ เกินเกินเกินแล้วไปแล้วอ่ะเอาให้ขึ้นสามร้อยเลยนะครับ ก็เขาคูเรย่านะ ก็เหมือนคล้ายๆคาวาฮาวครับ ตัวผมมองว่าไม่ค่อยสม โอ วี อาร์ นะ แต่ ถ้าจะเอามาดัน โอ วี อาร์ มันเล่นได้ครับ แต่ถ้ามันมีตัวอื่นร่างเดียวกัน สมมติมันมีเตโอร่างร้อยเตโอร่างร้อยจะเก่งกว่ามากครับ ลองคิดดู speed มันแค่ร้อยไง มันเป็นพื้นพื้นฐานเหมือนตัวพวกนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่มันได้ดัน โอ วี อาร์ ครับ ฮะ ไอตัวนี้ไอไอตัวนี้มันได้ดัน โอ วี อาร์ ไง อืม แล้วก็จะเด่นเรื่องเปิดเปิดบอลครับคูคูเรย่านะ จะคล้ายๆกิวมาโดครับกิวมาโดจะเร็วกว่าหน่อย แต่เด่นเรื่องเปิดบอลนะเพราะร่างกายพอมีเห็นไหม speed ดีมันเล่นได้ครับ เอามาดัน โอ วี อาร์ สบายครับ work rate สูงๆครับ วิ่งรับสบายเลย ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยเมนดี้ครับ มหาเทพแบ็กซ้ายตัวใหม่ครับ มาแทนเตโอครับตัวนี้ speed มีพลังงานห้าดาว เท้าห้าห้าเท้าโคตรสวยไม่ไม่มีเลี่ยงเท้าด้วย เท้าห้าห้าแท้เหมือนซัมบอเลต้าครับ แต่ speed ต้นร้อยเก้า speed ปลายร้อยหกความแข็งแกร่งจะร้อยแล้ว อย่างโหดครับโอ้โหแล้วสูงสูงครับ พลังงานห้าดาวสูงสูงครับ ตัวจบจริง เนี่ยครับ เนี่ยตัวเนี้ย เท่าไหร่แล้วครับตอนเนี้ยสามร้อยกว่าปะสามร้อย เอ็ม นิดๆโอ้โหสบายครับ ตัวจบแบ็กซ้ายนะสำหรับผมนะถ้าเอาจริงๆอ่ะ ซ้ายขวาคู่นี้ครับเนี่ย เนี่ย ขึ้นส้มไปเลย เนี่ย เนี่ย จบครับตัวจบเนี่ย โอ้วิ่งทันวิ่งทันปีกทุกตัวนะพี่บังการันตีเลยนะครับ ผมเจอมาแล้วนะครับวอลเกอร์นะวอลเกอร์มันเร็วพอๆคาร์ลอสเบโต้นะผมเจอวอลเกอร์เม็ดส้มมาแล้วนะครับ แค่เดินถอยหลังทันปีกผมที่ speed ร้อยห้าสิบกว่า ไอ้คิดอย่างโหดนะครับ แล้วคิดดูคาร์ลอสเบโต้นะครับ พอกันเลยนะครับ เออ แล้วก็ work rate ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยทั้งคู่เลยครับน่าเล่นทั้งคู่เลยเนี่ยเอาไปขึ้นเอาไปขึ้นส้มได้เลยเนี่ยทั้งคู่เลยครับสไตล์มันเหมือนกันนะ แต่คาร์ลอสเบโต้มันจะได้เรื่องไอ้นี่ ได้เรื่อง โอ วี อาร์ ที่ดันขึ้นมาได้อีกหน่อยแล้วเล่นเผื่ออนาคตได้ครับจะตัวจบทางซ้ายก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะเอาจริงๆมันส่งบอลไม่ดีครับ ตัวจบแบ็กซ้ายผมให้เนี่ย เอาไปขึ้นส้มนะครับเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเอาไปขึ้นส้มดีกว่าตัวนี้ครับ คือ ตัวนี้มัน work rate มันไม่ค่อยดีครับมันแปลกมากเลยมันกลางสูงนะครับ ส่งบอลก็ไม่ดีครับ ก็ตามนี้นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับเนี่ยไอไอตัวไอตัวที่ตัวจบได้นะ คือเอาขึ้นส้มได้เลยนะครับเนี่ยพวกนี้ข้างบนเล่นยาวๆจนเกมปิดเลย พวกล่างนี่คือเล่นแดงก็ก็วิ่งไหวครับ เพราะผมคัดมา speed กับพลังงานนี่คือไม่ด้อยครับ ไม่มีอันไหนเป็นเป็นช่องโหว่เลยครับ ส่งบอลมีพอมีทุกตัวครับ บางตัวก็เด่นไปเลยนะ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับจัด tierlist นะ ชอบกันไหมครับผมถ้าชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม คนที่ดูช่องผมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้กด Subscribe นะครับผม ก็ขอให้กดกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วนช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะ ขั้นแรกเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น มีอีโมจิแชทสุดเท่ สัญลักษณ์แต่ละเดือนก็โคตรคูล อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ